นะครับก็คงจะต้องหาวิธีการที่ทำให้ประชาชนไม่ใจไม่ขวัญเสีย
แต่ก็ได้เพิ่มมาอย่างน้อยก็ฟังคุณอภิสิทธิ์วันนี้บอก 0.3 กิโลเมตรนะ
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันก็แล้วกันเราเข้าสู่ประเด็นก็แล้วกันนะครับประเด็นวันนี้เนี่ยที่เราจะหยิบยกเรื่องการยกระดับการชุมนุมของเวทีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับมีการประกาศใช้4มาตรการอารยะขัดขืนนะครับเราจะไปฟังความเห็นจากอดีตสวสรรหานะครับแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไปยื่นคำร้องแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับให้ถอดถอนประชาธิปัตย์คุณ
คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะนะครับ
สวัสดีครับคุณเรืองไกรครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเรืองไกรล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเรื่องที่ดำเนินการกับในส่วนของแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์ในส่วนของคุณเรืองไกรเนี่ยฮะ
ครับก็คงเป็นเรื่องยื่นให้ทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่างที่ได้ บรรยายคำร้องไปว่าศาลเนี่ยนะครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ต้องมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับและศาล
ครับ
ครับ
ประชาชนเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญ
อืม
และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่านักการเมืองเนี่ยเป็นผู้พิพากษาไม่ได้
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญ
อืม
อันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นลีลาบนเวทีที่ผู้ชุมนุมก็ทุกครั้งที่มีการชุมนุมก็จะมีการตั้งศาลขึ้นมาอย่างนี้แหละแล้วก็บอกว่าไอ้คนนี้ผิดคนนี้ผิดอะไรเงี้ยนะก็มีทุกครั้งที่มีการชุมนุมอะไรเงี้ยมันเป็นลีลาบนเวทีหรือว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เราสามารถที่จะยื่นต่อศาลได้คุณเรืองไกรฮะ
มากๆก็คือว่าศาลเนี่ยต้องอยู่ในพระปรมาภิไธย ฮะ ครับ ครับ อันนี้เนี่ยนะครับถ้าพูดกันอย่างเช่นเรื่องของงิ้วธรรมศาสตร์เป็นศาลไข่ฟงเปาบุญจิ้น
ครับ
หรือกระทั่งนะฮะหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์เคยเชิญผมขึ้นไปเป็นศาลจำลองเนี่ย
ครับ
นะฮะอันนั้นก็เป็นคนละเรื่อง นะฮะแต่อันนี้บอกว่าจะตั้งตัวเป็นผู้พิพากษาและพิพากษาคดี
อืม
นะจะตัดสินคนเนี่ยอันนี้คงไม่ใช่เรื่องที่จะไปพูดกันสนุกปากได้
อืม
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 นะครับเหมือนกับวันนี้ใครขึ้นเวทีบอกว่าอ้าววันนี้เราขอเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทยนะฮะไม่ใช่
ครับ
อืม
ประชาธิปไตยเป็นอย่างอื่นพูดได้ไหม
ครับอันนี้กรณีตั้งศาลประชาชนใช่ไหมคุณเรืองไกร
นะเราขอว่าประมุขแห่งรัฐเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เขียนในรัฐธรรมนูญเราทำได้ไหม
อืม อืมอืมก็ไป
ครับ
ทำไม่ได้นะครับ
ยื่นร้องตามมาตรา68ใช่ไหมฮะคุณเรืองไกร
ถูกต้องครับ
อืมอืมครับ
นะ
อันนี้ก็คือการแสดงออก ล่าสุดกับการไม่เห็นด้วยกับเรื่องที่ทางพรรคประชาธิปัตย์มีการประกาศตั้งศาลประชาชน
ครับฮะ
ครับ
อันนั้นก็เป็นกรณีหนึ่งนะครับและที่สำคัญเนี่ยที่ร้องกล่าวหาเพราะว่า
อืมอืม
คุณสุเทพเนี่ยพูดวันที่7นะฮะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมาแถลงนะครับอยู่ในเว็บของตัวเองเนี่ยโดยคุณชวนนท์ซึ่งเป็นโฆษกพรรค
อืม
เป็นหนึ่งในทีมกรรมการบริหารพรรคอันนี้ก็เลยร้องพ่วงไปว่ายุบพรรคไปเลย
ครับ
นะฮะก็ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามข้อกฎหมายที่มีไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือการกระทำใดๆทางกิจกรรมทางการเมืองเนี่ย
อ๋อ
อืม
อืม
ต้องดูข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงให้มันชัดด้วยไม่ใช่เอามันเอาสนุกแล้วคนก็ไปเฮเฮโดยไม่ได้ฟัง ความรู้รอบด้านอะไรต่างๆเลยเนี่ยอันนี้ก็คือระมัดระวัง
ดูแล้วมันจะวืดอีกรอบไหมคุณเรืองไกรหลังๆนี่วืดตลอดของคุณเรืองไกรเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับผมก็ทำให้
ครับ
ประชาชนเขาดูว่าแล้วมันมีมุมมองต่างๆ
อืม
ครับ
ครับ
ส่วนจะวืดไม่วืดกรรมการจะดูไม่ดูก็เป็นดุลพินิจเพราะว่าผมก็ในฐานะที่ผมเป็นผู้ร้องนะครับเราก็
ครับ
อืม
รอฟังแล้วก็อย่างน้อยๆทางสังคมก็รับทราบว่ามันมีมุมมองลักษณะนี้ได้เช่นกันนะครับ
ครับ กับเมื่อวานนี้ที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
ครับ
เขาพยายามแยกตัวว่าไม่ใช่ประชาธิปัตย์แต่ว่าก็ลาออกไปแล้ว9 คนนะครับแล้วก็
ครับ
มี ยกระดับการชุมนุมเสนอมาตรการขึ้นมา4 ข้ออย่างที่ทราบมาดีนี่นะทั้งเรื่องของการชะลอการเสียภาษีการนัดหยุดงาน
ฮะ
หรือว่าการติดธงชาติการเป่านกหวีดเวลาเห็นบรรดาครม.ไปไหนมาไหนนี่นะ
ครับ ฮะ ครับ
คุณเรืองไกรคิดว่าไอ้นี่จะกดดันสำเร็จหรือเปล่าฮะสมควรหรือไม่สมควรแค่ไหน
ผมว่ามันการนำชุมนุมเนี่ยนะครับมันต้องมีประเด็นที่โดนใจนี่ไอ้ประเด็นที่โดนใจในเรื่องของพรบนิรโทษเนี่ยมันผ่านไปแล้ว
ครับ
อันนี้พอยกระดับมากลายเป็นว่าจะตั้งศาลจะไปล้มรัฐบาลหรือว่าจะไปล้มล้างการปกครองอย่างเช่นวันนี้ที่ไปทูลเกล้าถวายฎีกาเนี่ยผมว่ามันเลยไอ้ขอบเขตที่ประชาชนจะเข้าใจแล้ว
อืม
น่าจะคนละกลุ่มกันนะ
มันก็เป็นการมองว่าอันนี้เป็นการ รั้นเงินไปนะครับในการนำมวลชนนะครับประเด็น
ครับ
อืม
มันไม่ชัดเหมือนสมัยที่ทางพันธมิตรเขาขึ้นมาเนี่ยอันนั้นประเด็นก็คือประเด็นเรื่องของว่านะกล่าวหาว่ามีการขายหุ้นแล้วไม่เสียภาษีมันก็ง่ายๆนะเหมือนกันเนี้ยถ้านิรโทษเนี่ยนะครับถ้ายังไม่ถอนเนี่ยประเด็นมันก็จะตอบไปได้แต่เมื่อเขาถอนแล้วเนี่ยมันต้องจบไง
แต่ว่า
ใช่
อืม
มันความผิดมันสำเร็จ
ไหมมันต้องมาเตรียมอภิปรายในสภามากกว่านะครับ
ความผิดมันสำเร็จแล้วหรือยังพอเขาจับติดก็เลยถอยอะไรเงี้ย
ไหนฮะ ความผิดตัวไหนครับ
มีคนก็เสนอบอกว่าเอ๊ะถ้าจะให้ลดอารมณ์มวลชนได้เพราะว่ารัฐบาลเองก็ไม่ได้ว่ามีเจตนาที่จะ ไปยกเลิกนิรโทษกรรมเองนะก็มาจากวุฒิสภาแล้วก็มาจากแรงกดดัน
ฮะ ครับ
ขอโทษประชาชนเนี่ยคิดว่าเป็นหนทางที่เป็นไปได้ไหมคุณเรืองไกร
ขอโทษประชาชนไหมมันก็ต้องดูว่าคนเสนอน่ะเป็นใคร
ครับ
อืม
ถ้าอย่างเช่นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเนี่ยรัฐบาลเป็นผู้เสนอแต่ตอนนี้เนี่ยคือปัญหาคือเราอยากจะหาเรื่องเขาใช่ไหม
ครับ
อืม
เราไม่ฟังเหตุผลใช่ไหม
อืม
เราไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วเราก็บอกว่าอันนี้คือจะเหมารวมอ่ะสุดท้ายก็คือว่า จะเป็นสสเป็นอะไรเนี่ยเราก็บอกว่าอันนั้นคือนายกต้องรับผิดชอบ
อืม
ทั้งที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ได้ผู้เสนอกฎหมาย และที่สำคัญเนี่ยคนเนี่ยไม่ไปดูเลยว่าไอ้ร่างพระราชบัญญัตินี้ประชาธิปัตย์เสนออะไรไปบ้าง
อืม
ครับ
อืม
นะครับคนประชาธิปัตย์เนี่ยเสนอให้คืนเงินจอมพลถนอม ไม่มีใครพูดถึงเลย
อืมเขาก็เพียงแค่ว่ามีการพูดถึง
ครับก็คุณนิ
อ้าว
อืม
พิษก็เสนอว่าถ้าคืนทักษิณก็คืนถนอมคืนอะไรไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำไมไม่พูดประเด็นอย่างนี้ ใช่คืนให้จอมพลถนอมและรวมกับทั้งคนอื่นที่เคยยึดทรัพย์
ก็มันเป็นการพูดกันแน่กันแหนมากกว่า <laughs> ไม่ใช่ข้อเสนอ
ไม่ใช่นี่เป็นคำแปรยตินี่
เป็นคำแปรยติ
อ๋อ
นะฮะ
อืมอืม
อืม
ผมอ่านให้ฟังนะเขาเขียนอย่างนี้ ให้นิรโทษกรรมความผิดเกี่ยวกับการยึดทรัพย์เป็นของแผ่นดินกรณีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลถนอมกิติจอมพลประภาส
ครับ
รวมทั้งบุคคลที่เคยถูกริบทรัพย์เป็นของแผ่นดินทุกคดีแปลว่าอะไร
อืมอืม
ครับ
แปลว่ารวมคุณทักษิณไหม
แต่ว่าพอถึง
รวมไหม
มาตรา3เขาก็ไม่ ได้สงวนคำแปรยติเพราะว่ามัน
ไม่ใช่อันนี้เขาสงวนไง
ครับ อืม
อันนี้สงวนความเห็น
สงวนความเห็นไว้แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆก็ไม่ได้มีการแปรยติเพราะว่ามันก็ปิดก่อนวันนั้นอ่ะ
นะครับ อันนี้วรรคสามนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็นำไปสู่การโหวตแต่ว่าไม่เป็นไรคุณเรืองไกรแต่ว่าคุณถามผมถามคุณเรืองไกรเรื่องนี้นิดหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องการอันนี้ในการประชุมกรรมาธิการต้องเข้าใจก่อน
ครับ
การประชุมกรรมาธิการเนี่ยยังไม่เข้าสู่วาระสองในที่ประชุม
อืม
สภาผู้แทน กรรมาธิการของพรรคประชาธิปัตย์เติมวรรคสามว่าให้นิรโทษบุคคลที่เคยถูกริบทรัพย์เป็นของแผ่นดินทุกคดีแปลว่าอะไร
อืม
อืม
แปลว่าอะไรครับแปลว่าพันตำรวจโททักษิณได้ด้วยเหรอ
อืมอืม
คนเสนอชื่อนิพิฏฐ์อินทรสมบัติผมบอกให้เลยอยู่ในรายงานหน้า38
เห็นอยู่อันนั้นเห็นอยู่เห็นอยู่
เอาอย่างนี้ ม็อบได้ยินอย่างนี้ยังหลงเชื่อว่าอันนี้ใครกันแน่ที่จะคืนเงินทักษิณ
อืม อ่า
ครับ
เอาละตรงนั้นก็ว่ากันไปคุณเรืองไกรเดี๋ยวถามคุณเรืองไกรนิดหนึ่งเรื่องการเคลื่อนไหว
เราไม่อ่านกันเลยนี่ ใช่ไหมฮะ ครับ
การยกระดับของทางประชาธิปัตย์ก็เท่ากับว่าในมุมของคุณเรืองไกรคิดว่าเงื่อนไขเดิมที่มีการนัดรวมตัวกันเนี่ยก็คือต้องการที่จะขัดขวางให้ไม่ให้พรบนิรโทษกรรมเดินหน้าต่อไปได้เมื่อทางวุฒิคว่ำแล้วก็ทางรัฐบาลถอนร่างมา6ร่างเรียบร้อยมันก็หมดเงื่อนไขแล้วเพราะฉะนั้นการชุมนุมก็ควรที่ยุติ
ครับ ถูกต้อง ควรจะยุติแล้วก็ควรจะมาหาเหตุว่านี่กำลังจะปิดสมัยประชุม
ครับ
ครับ
อืมอืม
การทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้านคุณต้องตรวจสอบและอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
วันนี้กรณีเนี่ยนิรโทษมันจบไปแล้วกรณีที่รัฐบาลเนี่ยทำงานผิดพลาดบริหารขาดทุนทำข้าว ขาดทุนทำโครงการน้ำไม่ประสบผลสำเร็จ อะไรต่างๆอันนี้ต้องเอามาในสภาไม่ใช่ไปอยู่ข้างนอก
อืม
เพราะการอยู่ข้างนอกเนี่ยคุณปิดปากคนที่เขาจะแถลงแก้ไขเนี่ย
ครับ
ก็กลับกับคุณเล่นฝ่ายเดียวไอ้นี่เล่นกันไม่แฟร์
อืม คือให้กลับมาเล่นในสภา
ถูกไหมฮะ ต้องกลับมาเพื่อกล่าวหาแล้วให้เขาแก้ข้อกล่าวหาแล้วให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
ครับ อ่า ครับ ถึงขณะนี้สงสัย 8คนนี้ไม่กลับแล้วล่ะเพราะว่าลาออกไปเรียบร้อยคุณเรืองไกรคราวนี้ในมุมของคุณเรืองไกรคิดว่าประเด็นที่เขาพยายามที่จะเดินหน้าต่อแล้วมีการชูอารยะขัดขืน4ข้อที่ว่าเนี่ยมันจะจุดติดเหมือนพรบนิรโทษกรรมไหมฮะ
อันนี้ไปตั้งเวทีเป่านกหวีดกันปิ๊บปิ๊บอยู่ข้างเดียวมันถูกเลย ฮะ เป็นไปไม่ได้เลยโดยเฉพาะบอกให้คนไม่เสียภาษีเนี่ยนะครับ
อ่า
รัฐธรรมนูญบอกว่าคนไทยมีหน้าที่เสียภาษีให้รัฐมีหน้าที่รับราชการทหารชายไทยเนี่ย
ครับ
นะมีหน้าที่ปกป้องประเทศ
ก็บอกว่าให้ชะลอไม่ได้ให้ไม่ให้ไม่เสียบอกชะลอไปก่อน
ไม่ใช่พูดไม่ถูกคุณสุเทพก็บอกว่าผมฟังอยู่ไงผมบอกว่าเอ๊ะคุณสุเทพไม่รู้เหรอภาษีกลางปีเขาเสียไปหมดแล้ว
อืม
นี่มันเดือนพฤศจิกา
ครับ
นะครับแล้วโทษการหนีภาษีนะโทษมาตรา37ในประมวลเนี่ยมีความผิดอาญานะครับ
อืม เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
คือจะพูดอะไรไม่ว่าแต่มันรู้กฎหมายหน่อยไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นอยากเป็นแกนนำอยากยกระดับอยากลาออกจากสส
อืม ครับ
วันนี้ลาออกจากสสเนี่ยบัญชีรายชื่อ1คนอีก 7-8 คนเป็นเลือกตั้งแล้วรัฐบาลต้อง นะรัฐต้องเสียภาษีในการเลือกตั้งอีกเท่าไหร่
อืมอืม
ครั้งหนึ่งประชาธิปัตย์ไปว่าคุณแดงเยาวภาที่ให้สสคนเก่าเชียงใหม่ลาออกบอกว่าเนี่ยลาออกต้องเสียงบประมาณนั่นคนเดียว
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้ววันนี้ 7-8 คนเนี่ยเสียอีกเท่าไหร่
อืมก็เห็นคุณปลอดประสบวันนี้ก็เรียกร้องอยู่ที่ให้ทางกกตเนี่ย
ก็ถูกแล้วที่ควรจะมองเช่นนั้นแต่ก็ควรจะมองกลับไปด้วยว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นคนว่าเขาสมัยคุณเยาว
ดำเนินการ อืม
ครับ
ภานั่นน่ะ
ครับ
คุณเรืองไกรก็ปัญหาว่าไอ้ที่รัฐบาลมาแถลงว่าจะไม่ยื่นใหม่อะไรใหม่นี่นะ
ครับ
คือคนก็ไม่เชื่อถือเพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่นำร่างของคุณทักษิณไม่ช่วยคุณทักษิณเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายก็นำมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการตระบัดสัตย์ไปแล้วเนี่ยก็เลยความน่าเชื่อถือมันไม่มีหรือเปล่า
ก็ช่วยคุณทักษิณเนี่ย คนที่เขียนอีกคนนึงอะนะ ไม่ใช่ต้องอ่านคำแปลยติไปอ่านคำแปลของคุณสุเทพเทือกสุบรรณสิ
ไม่เอาที่รัฐบาลแปรยติมาเนี่ยในกรรมาธิการเนี่ยคือตอนแรกบอกว่าคุณวรชัยบอกว่าไม่มีหรอกเชื่อคุณทักษิณแต่สุดท้ายก็มาแปลอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจไง ไม่ใช่ คือการที่คุณ
มันทำให้ความน่าเชื่อถือมันไม่มีหรือเปล่าคุณเรืองไกร
ไม่ใช่คนที่ไม่เชื่อถือรัฐบาลคือคนที่ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้คนที่ออกมาในถนนก็หน้าเดิมๆไม่ผิดแผกไปเพราะว่าผมคุ้นกับคนพวกนี้ทั้งหมด
ครับ
อืม
หรือเกือบจะทั้งหมดแล้วบางคนยังไม่ออกคนที่เป็นสื่อไม่กล้าออกมาก็มีอีกหลายคน
อืม
นะครับเห็นหน้ากันมาตั้งแต่ตอนวางแผนปฏิวัติ49นั่นแหละ
ครับ
อืมอืมอืมอ่ะ
ก็ผมพูดนี่ไม่มีผิดหรอกแต่หมายถึงว่าการจุดประเด็นฮะ
ก็สุดท้ายแล้ว 4 ข้อที่ว่านี่ดูแล้วจะเป็นผลอะไรไหมคุณเรืองไกร
ไม่มีแล้วครับวันนี้คือเงื่อนไข มันผ่านไปแล้วเงื่อนไขของเขาพระวิหารก็ไม่ใช่
ครับ ครับ
เขาพระวิหารนี่จริงๆแล้วศาลโลกเขาก็ไม่ได้ขยายความก็ตีความว่าไอ้ชะง่อนผาของปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นของ
อืม
กัมพูชาตามคำพิพากษาแต่มติครม.เราปี05เราขีดแบ่งสามเหลี่ยมออกอีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
คือให้เขาไม่หมดน่ะกักไว้ครึ่งหนึ่งแล้วพูดกันภาษาตรงๆตรงไปตรงมาเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าผมไม่รักชาติอีก
อืมอืม
อืม
ครับก็เอาเป็นว่าสรุปแล้วก็คือว่าการยกระดับ4อารยะขัดขืนเนี่ยมันไม่น่าจะจุดติดใช่ไหมคุณเรืองไกร
คือ ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลยในความหมายคนที่เคยอยู่ในม็อบตามม็อบมาตั้งแต่ปี35นะผมไม่ใช่
อืมอืมอืม
ครับ
คนรุ่น16ตุลานะ
ครับ
ครับ
แต่ตั้งแต่ 35จนถึงปัจจุบันผมบอกประเด็นนี้ไม่ใช่แหละ
ครับ อืมอืมอ่ะเอาละ
ครับ
นะครับ
เอาละก็ชัดเจนนะครับคุณเรือง
ขอบคุณ
นะครับ
ไกรครับขอบพระคุณนะฮะ
ครับผมครับผม
วันหลังคงได้รบกวนใหม่นะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะ
ครับ
วัฒนะ
ครับมือสอยต้องเรียกว่ามือสอย
แต่หลังๆนี่แป๊กอยู่แป๊ก
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คือสอยได้เรื่องเดียวฮะแต่หลังนี่แป๊กอยู่เรื่อยนะครับอ่ะก็นี่ก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งก็มองว่า
อืม
คงมันไม่มีเหตุมีผลเพียงพอแล้วที่จะชุมนุมต่อนะครับนะ
จุดไม่ติดพูดง่ายๆคือไม่เห็นด้วยนะฮะเราพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับ